สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาดูเลขนำโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ ชีต้าจะลองมาแนะนำดูนะคะ ว่าคุณจะควรไปซื้อเลขกับใครยังไงแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะแนะนำเลขให้กันกับคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ คือดาวอังคารนะคะ ท่านจะมาสัมพันธ์กับภพสหัชชะค่ะ เลยมองว่านะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินนะคะ เงินนี้ก็มาจากเพื่อนคุณนั่นเองนะคะซึ่งเพื่อนคนนี้ค่ะ เขาก็อาจจะเป็นเพื่อนที่มีส่วนผสมของดาวพฤหัสอยู่ด้วยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะ หรือว่าเคยทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งคนนี้ค่ะ ก็อาจจะมีอายุที่อ่อนกว่านะคะ แล้วเพื่อนคนนี้นะคะ คือภพสหัชชะเนี่ยไปอยู่ที่ภพปุตตะ และเป็นเกษตรสลับเรือนนะคะ สัชชะปุตตะพันธุปุตตะนะคะ มีโอกาสที่ว่าเพื่อนคนนี้ที่คุณจะควรจะไปหาเลขของเขามาเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเพิ่งได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ หรือว่าเพิ่งคลอดลูกนะคะ หรือเพิ่งได้หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะเป็นเลขของ สมมุติว่าถ้าได้หลานก็อาจจะเป็นเลขห้องนะคะ ของหรือเลขวันเกิดของลูกเขาของหลานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีส่วนสัมพันธ์ในเรื่องของการได้เงินของคุณมาหรือนะคะ เงินนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้จากตอนที่เราเดินทางนะคะ ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขห้องนั้นแหละนะ ที่สามารถนำมาแทงได้นั่นเอง ทีนี้ในภพปุตตะนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย ก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะคะ แล้วปุตตะดวงนี้นะคะ มาอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ก็เป็นเหมือนเป็นการเน้นอีกนะคะ ว่าเอ้ยโชคเนี่ยมันค่อนข้างแบบเด่นชัดนะ ว่ามาจากเลขบ้านเลขรถ หรืออาจจะเป็นเอ่อเลขที่คนในครอบครัวค่ะ อาจจะเป็นบ้านรถของคนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงนะ อาจจะเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นแม่เป็นเมียก็ได้นะคะ ก็คือได้เลขนี้มาจากผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะเป็นนะคะ โชคเนี้ยมาจากเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกที่รออยู่ในภพปุตตะนะคะ อย่างเลขหกเนี่ยนะคะก็มาจากสหัชชะมรณะนะคะ ก็คือเป็นเลขนะคะ ที่เรามาได้มาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ หรือว่าเพื่อนที่อยู่ไกลกัน เช่นเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศ เราอาจจะอยู่ในประเทศ หรือเป็นเพื่อนที่เราเคยสนิทกัน ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงนะคะนะคะ ก็อาจจะเป็นอ่ะเนี่ยเลขบ้านเลขรถของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นเขาอาจจะเพิ่งคลอดลูกอ่ะแล้วเราแบบเห็นอยู่ในสื่อออนไลน์นะคะ ก็อาจจะเอาแบบเลขน้ำหนักลูกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าโชคของคุณนะคะ ก็มาจากเพื่อนของคุณในกลุ่มลักษณะนี้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ภพลาภะของคุณมีดาวเกตสถิตอยู่นะ แสดงว่าเอ้ยโชคลาภคุณอ่ะ มันก็จะมีโอกาสในเรื่องของดาวเกตเหมือนกันนะคะ บางทีแบบว่าเดินทางไปทำบุญทำกุศลอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะได้แบบเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นการแบบโอนเงินทำบุญออนไลน์ เพราะว่าลาภะไปวินาศค่ะ มันเหมือนว่าเลขตัวนี้นะคะ ได้มาจากเรื่องของการทำบุญนะคะ แล้วการทำบุญเนี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นการทำบุญโดยที่แบบสมมติถ้าเกิดคุณทำบุญออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็อาจจะมีการแบบประกาศออกมาเป็นแบบแผ่นพับหรือ flyer อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออยอดเงินสักเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดว่าคุณไปทำแบบ on-site อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องแบบไปทำบุญในสถานที่แบบถิ่นทุรกันดารอยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็แบบแบบคนที่เป็น เอ็ม ซี อาจจะประกาศเลขขึ้นมานะคะว่ายอดนี้นะ เท่านี้เท่านี้ หรือว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าคนนี้นะขอช่วยเลื่อนรถหน่อย เออ เพราะว่าเหมือนเลขคุณจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของเลขบ้านเลขรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบสถานปฏิบัติธรรมนี้หมายเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรกลุ่มเนี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้เรื่องของโชคด้วยเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำบุญออนไลน์ค่ะเขาก็อาจจะมีแบบว่า ฟลายเออร์หรือโบชัวนะคะ บอกมาว่าขอเชิญร่วมทำบุญกับภพปุตตะคือเด็กอ่ะ บุญที่เกี่ยวกับเด็กทั้งหลายนะคะ อาจจะแบบเป็นการบวชเณรก็ได้นะคะ กี่องค์กี่องค์อ่ะเลของค์นี่ก็อาจจะใช่เหมือนกันนะคะว่าจำนวนของอ่ะเด็กเนี่ยนะมีอิทธิพลกับเรื่องของโชคลาภของคุณเหมือนกัน หรือว่าอาจจะเป็นการร่วมทำบุญอะไรที่แบบเป็นการสร้างใหม่อะค่ะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นการสร้างองค์เทพอะไรใหม่ๆก็ได้นะ อาจจะแบบเป็นพวกองค์เทพกุมารนะคะ หรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้อะค่ะ แล้วก็อาจจะแบบบอกตัวเลขยอดมานะคะ ว่าเออต้องการยอดเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด็ดของคุณเหมือนกันอ่ะแต่ละคนก็อาจจะไปลองดูนะคะ ว่าชีวิตช่วงนี้เจออะไรในลักษณะนี้ไหมนะ แล้วก็อาจจะลองเอามาผสมกับเลขที่ชีต้าให้นะคะ เลขนี้ก็จะเป็นเลขที่สัมพันธ์กับเรื่องของการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชคของคุณนะคะ อย่างเลขเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเลขเก้านี่แหละนะที่ลอยอยู่ในภพปุตตะกับลาภะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขที่มีอิทธิพลกับคนลัคนาราศีมีน แต่ว่าคุณอาจจะต้องเอาเข้าไปผสมค่ะกับเลขที่คุณเจอในชีวิตตอนนี้ด้วยนะคะ ว่าเอ้ยมันมีเหมือนที่ที่ชิต้าได้บอกหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเอามาผสมกันแล้วก็เป็นเลขนำโชคของคุณได้ ก็ขอให้คุณโชคดีสำหรับวันที่หนึ่งสิงหาค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชค อี พี นี้แล้วพบกันใหม่งวดหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ หรือเข้าไปฟัง playlist อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี